ถ้าพูดถึงหน้าตาพี่ชอบไปทาง M&G มากกว่า เพราะทางแบรนด์ M&G เขาจะมีสีสันเยอะมากๆ ส่วน Faber-Castell จริงๆเขาก็จะมีสีสดเหมือนกันนะคะ แต่ก็สีสันไม่ cute เท่ากับ M&G แต่ตัว texture เนื้อพี่บอกเลยว่า Faber-Castell คือเลิศมาก เพราะมันนุ่มจริงๆแก การซับคาร์บอนพี่ก็จะใช้การ tap ประมาณ 70-80 ทีนะคะ เท่ากันทั้ง 3 รุ่นเลย ฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่โกงแน่นอน มาที่เจ้าตัวใหม่ของเรากันบ้าง ของแบรนด์ Mogari นะคะ มีความแข็งนิดนึงค่ะ อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแข็งๆ เวลาปั้นเป็นเรียวๆและเก็บรายละเอียดอาจจะเหมาะค่ะ ส่วน M&G คือสีสันเขาน่ารักมาก ตัวนี้ที่สำคัญราคาถูกมากแก เขาขาย 2 ก้อนตกก้อนละ 15 บาท ส่วนการซับคาร์บอนบอกเลยว่าพอใช้ได้ค่ะ ถ้าเทียบทั้งหมดแล้วพี่คิดว่าการซับของ Faber-Castell เหมือนจะดีกว่านะคะ เนื้อนุ่มกว่าด้วย ส่วน Mogari อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบเก็บรายละเอียดเป็นจุดเล็กๆ ส่วน M&G เหมาะสำหรับน้องๆมือใหม่ที่ต้องการราคาประหยัด ใครเคยใช้ทั้ง 3 รุ่นสามารถมาแชร์ประสบการณ์กันใช้ได้นะคะ ว่าชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์มาได้เลยจ้า